พูดถึงรัสเซียที่ตอนนี้กำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจอยู่นะคะ ตอนนี้มีอีกหนึ่งแนวทางที่ผู้นำอย่างประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินเขาเตรียมจะนำมาปรับใช้ก็คือการตั้งกองกำลังรักษาความปลอดภัยชุดใหม่ขึ้นมานะคะ เป็นความหวังที่น่าจะมาป้องกันเหตุการณ์ความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้น ไม่นานมานี้ที่มีการประชุมร่วมกันทั้งผู้นำรัสเซีย รัฐมนตรีมหาดไทยนะคะนายวลาดิมีร์โคโลโคเซฟ รวมถึงบรรดาเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินนะคะก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าหน่วยรักษาความปลอดภัยแห่งชาติชุดนี้จะรวมเข้ากันกับกองกำลังของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งมีทั้งตำรวจปราบจลาจลหน่วยสวาทค่ะ ทำเนียบรัฐบาลรัสเซียบอกนะคะบอกว่าจะรับคำสั่งโดยตรงจากประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูติน ซึ่งมีหน้าที่ไปจัดการกับภัยก่อการร้ายกับแก๊งอาชญากรรมอาจจะมีหัวหน้ากองกำลังของกระทรวงมหาดไทยและอดีตเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของนายปูตินเป็นหัวหน้าแต่ยังไม่ได้พูดถึงตัวเลขนะคะว่ากองกำลังชุดใหม่นี้จะมีจำนวนเท่าไหร่ ไปดูมุมมองของกลุ่มผู้เชี่ยวชาญกันบ้างค่ะบางส่วนก็บอกว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าไม่จำเป็นนะคะอย่างนายคอนสแตนตินคาลาเชฟผู้อำนวยการกลุ่มคลังสมอง Political Expert Group ในกรุงมอสโกเขามองว่าวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในรัสเซียยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและอาจจะเป็นตัวการสำคัญนะคะทำให้เกิดวิกฤตทางสังคมขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งจำเป็นรัฐบาลต้องตั้งหน่วยรักษาความปลอดภัยชุดใหม่ขึ้นมาเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจจะแย่มากกว่านี้ อีกด้านหนึ่งค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงภูมิภาคและศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยนิวยอร์กของสหรัฐเดมาร์กกาเลออติเขาบอกว่านี่ไม่มีเหตุผลเอาซะเลยที่รัสเซียต้องตั้งหน่วยรักษาความปลอดภัยแห่งชาติขึ้นมาทั้งที่ตอนนี้ก็มีกองกำลังของกระทรวงมหาดไทยมีหน่วยงานอื่นๆอยู่แล้วนอกจากว่ารัสเซียนี้จะมีความกังวลอย่างมากนะคะว่าสุดท้ายอาจจะเกิดความวุ่นวายในสังคมขึ้นมาค่ะ
ครับเองก็ถือว่ามีทั้งฝั่งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับแต่ทางการรัสเซียเองก็บอกว่าเพื่อเพิ่มในเรื่องของกำลังนะครับในการรักษาความปลอดภัยให้กับประเทศนะครับ